เพราะว่าไม่ตามไม่ตามน้ำตามเนื้อตามเกมใครแล้วเหนื่อย อยากเล่นอะไรก็เล่นไปแต่ฉันไม่เล่นกับเธอแล้วฉันเหนื่อย ฉันทำมาเยอะแล้ว นัตตี้เราจะชาร์จแบตยังไงดีโอ้สายชาร์จอะไรไม่ได้วะ
ใช่ใช่กูหายมาขึ้น
เมื่อครับกูลืมไปห้องผม
ใช้เครื่องไหน
คือบ่เห็น
ใช้เครื่องไหน แล้วอะไร
เอามันแบบนี้สองอัน มันใช่ไหมนี่อันนี้ก็บิ๊กแวนบ่
แล้วบีแค่สองอันของเจ้าของ
บ่ละอันไอโฟนที่มากูไปใส่
จักแล้ว คอมเมนต์ขึ้นรัวกว่า Facebook อีกบิ๊กแบบมันมันไหลแบบ
ใช่
พืดพืดพืดขึ้นเลยสิ
กูอ่านไม่ทันเลยตอนนี้ตัวสายชาร์จกูตรงไหนวะ
บนรัวในรถ
โทรหาพี่อุ้ยให้กูซิว่ามันเก็บไปให้กูหน่อยมันจะมันจะหาย กูชาร์จไว้ตรงห้องโถงกูมีกล้องวงจรอยู่ อย่ามาตู่ของกูนะ
ใครจะไปใช้ iPhone สิบห้า
คอยปรุงแล้วคอยปล่อยแล้วคอยบายบายแล้ว แต่ว่าลูกก็ไปหาลูกก็ไปหาเก่าล่ะที่อยู่ไซกับอยู่ซะเฮ็ดเอาเอาเอารถซะ เฮ็ดอาอะไรมันนั่น ชะเอิงเอิงเอ้ยละชะเอิงเอ้ยละคนงามอย่างน้องที
เห็นสายชาร์จ iPhone สิบห้าของบิ๊กไหม อยู่ห้องโถง
ใช่อยู่ตรงเสียบปลั๊กโต๊ะกินข้าวนะ
โอเคเก็บไว้ให้หน่อย
เอาเมจิกเขียนให้หน่อยว่าเป็นบิ๊ก
เอาเมจิกเขียนไว้ให้หน่อยว่าเป็นของบิ๊ก
อืม
ครับ คือบิลี
เราเราเราจะปล่อยแล้วเราจะบายบายแล้ว เรือก็คือเรือด้วยกันละ บ่ตายมันก็บ่บ่ตายจากกันมันก็เป็นพ่อแม่ของเราล่ะพี่น้องเอ้ยเป็นลูกของเราเป็นพ่อลูกของเราล่ะ ข่อยเมื่อย ข่อยเฮ็ดงานข่อยเมื่อยแพ้แล้วสิมันเรียนน้ำมัน ประสาท ก่อนประสาทข่อยข่อยจะเป็นโรคสมองเสื่อมก็อนาติ
อะไร
กินให้มันเหมือน
กินหมดแล้วบิ๊ก กระดาษกระดาษแซ่บๆในกระดาษไม่ใช่ซาลาเปานะ
เหนื่อย เหนื่อยกายไม่อะไรเหนื่อยใจมันเหนื่อยจริงๆ กูงงว่าทำไมกูเป็นสายชาติสองอันวะกูงงมากเลย แล้วอันนี้ใครเขียนให้กูนี่ มันบิ๊กจริงๆหรอ
ไม่เขียนเองตอนไหนอ๋อ
อือ
มันเอาของอื่นพื้นมาเขียนบอก
ไม่มันเขียนนานแล้วนะ
บอกเออมันจะลอกแล้วนะ
อันนี้รู้อยู่บิ๊กบอสนะแต่ว่า
ซื้อใหม่มันมีอันนึงซื้อใหม่หรือเปล่าแต่ว่า
อันนี้เก่าวะ
ตอนที่หามาเห็นเป็นว่าเราไปซื้ออันหนึ่งใหม่อันนี้กัน
ก็จังว่านั่นล่ะ
ของกูหายเมื่อคืนนี้หายไปไหนไม่รู้ สีน้ำเงิน
คอยว่าอันนี้แล้วเราจะเฮ็ดเอาคอยคิดทานเบาแล้วเฮ็ดเอาเลยเอาเอาเลยทำมาเลยอะไรมันดีทำมาเลย ทำคอยกระสิ ดันซัพพอร์ต เพิ่นว่าป้ากับลุงสิไปอยู่กรุงเทพ ก็โอเคข่อยว่าโอเคข่อยก็บอกข่อยก็บ่ว่าหยังข่อยก็ เอาเลยข่อยว่าอ่า โอเคจ้าใช่ไหมใช่ไหมบ่ขัดไม่ขัด อันนี้มันดีต่อลูกเขาก็เฮ็ดข่อยก็ อันไหนมันดีต่อลูกก็ พี่เชิญพี่ทำเลยพี่เอาเลยพี่เอาเลยลูกพี่ ลูกพี่เฮ็ดเลย ลูกพี่ทำเลย เพิ่นสิ ไปซื้อบ้านอยู่กรุงเทพแล้วก็ อันนี้คุยกันได้คุยกันแบบปกติได้ว่าเป็นหยังกัน ก็เข้าใจ ขอนแก่นมันก็ กับมีโรงเรียนดีอยู่ก็ข่อยก็นำเสนอว่าเออขอนแก่นมันโอเคอยู่นะ กรุงเทพมันก็ดีเหมือนกันแต่ว่า ก็แล้วแต่ผู้อันมีอำนาจเพิ่น เพิ่นสิตัดสิน อืม แต่ว่ากะ เออ ทำมาเลย เบาๆทำมาเลยเฮ็ดอ้าว จัดป้าย ข้อยก็สิอยู่จั่งซี้ล่ะพี่น้อง ฮอดเวลามันว่างข้อยก็สิไปรับลูกขึ้นมาเล่นนำ บ่เพิ่นเพิ่นบ่ให้เขาเพิ่นเพิ่น เพิ่นว่าเพิ่นติดลูกติดหยัง ผู้ใดก็สิติดตัวลูกเนาะข้อยก็สิติดคือกันแต่ว่า เอาเอาที่เพิ่น สบายใจ หยังล่ะ
เจ็ดพันแล้ว
ถ้าในเฟซไม่แปลกว่าอ้ว บอกได้บ่เนี่ย ถ้าในอันแอปอันนี้มันก็เยอะอยู่นะคนดู
มันก็พูด
หรือว่าพูดตามมันก็สองล้านมันก็สองล้านส่วนใหญ่นะ
แต่แมนอยู่
ครับสิ
เราเราลองว่างๆแบบนี้เรา stream เกมสักหนึ่งชั่วโมงดูสิ
ถ้ากูไป stream เกมมันจะบ่ดังกว่าที่กูจะบอกไปโทษทีโทษแดง
ก็พูดไปเลยแล้วเขามาแหงมัก
มา
ใช่ไหม
อืม
ระบบ stream มันทำไม่ยากหรอก
ก็บ่ยากล่ะแต่ว่ากูดูบ่เป็น
ไอ้ยันหรือว่าเป็นอะไรเขาจะมีเบอร์
กดไปยังไงตีขึ้นยังไงตี
เออ
เมื่อยอยู่พี่น้องก็เลยว่าเออขันขันมาข่อยๆก็เลยว่าขันมามันดีกัน ก็ดีเขาก็โอเค
ค่อยเห็นแต่เจ้าเลี้ยงได้ล่ะอาบน้ำป้อนข้าวหวีผมให้
เพราะว่าฝนตกบ่
เสียงรถเข้ามาหรือเปล่า เสียงรถตู่มา
มัน คือตอนนี้เริ่มฟังธรรมะมากขึ้นแล้ว เริ่มจะฟังธรรมะปุ่นอ่ะตอนนี้มีตอนนี้มีพาม่านแล้วยังมาหา ขอบพระคุณฮะขอบพระคุณครับ เขาว่าอย่าจะอย่าหา stream เกมพระเจ้านอนพักผ่อนซะก่อนเขาจะว่า อีหลีเขาจะ stream เกมฮอตเศร้าพอดี
ใช่แล้วคน
แล้วมันได้อะไร
ได้สติกเกอร์แบบนี้ไงก็ได้เงิน ได้ donate คนมันมันหมดทัน
กูละ เขาบ่ถึง กูเขาบ่ถึงดอก
จะลองทำอยู่แต่ว่าผู้ติดตาม TikTok
ให้กูได้นอนให้กูได้อันเอาเวลาไป
กดเลยครับ
ไหนดู
อุ้ยยังไง
ไลฟ์สด
กำลังจะเว้าพื้นคน
นี่
อันนี้ก็เร็วจังเลย
แต่ละเบิ้งมือ
จริง
อืม
ความ
อันใดอันใดที่นำเสนอมามา
อันนี้ค่ะ
คืนนี้ที่วานอนนะครับ
อ่ะคือเป็นแบบแมงแมง มันว่างอยู่มันก็เป็นไดไลน์อยู่ไดล่ะ
คือจิ๋วจิ๋วดิแท้
มีผัดไทยไง ของแซ่บไง
มันสีเฮียได้หนินะตี เอาไปวิ่ง
พีเค พีเคคืออะไร
มันสีไหลลึก
คืออะไรอ่ะ
พี เค กล้องวายุไหนค่าเอาสิ
พี เค
พี เค
พีเซนหรอไม่ใช่
พีเซนไม่ใช่พีเค
พีเคเบ้าพื้นหรือเปล่า ฉันฉันเอาอะไรบ้าง
ผัดไทยเปล่า
ผัดไทยกับมาม่า
สองอันเลยเหรอซื้อมาให้คนละอัน
เจ้าเหลียวฉันสั่งสองอันมันบอก
กินรถ
แต่ว่าฉันกินไม่หมดหรอกเพราะฉันกินซาลาเปาไปแล้วกล่องหนึ่ง
ก็กินอย่างเดียวได้ไหม
ซาลาเปาไอ้
คนดูแปดพัน
แล้วเขาจะเอาให้เรากินช้อนอะไรในนี้หรอ ช้อนจิ๋วหรอ
ต้องค่ะ
เขาเรียกว่าข่อยเขาเรียกว่า
ร้านใหญ่ไหม
จากอย่างจะส่วนทำแนวกิน
พีเคไปว่าดาราบอกอย่างบลูจ้า
พี่เคอย่าง
รอฟังเพลงผัวเถื่อนมาสั่น กำลังรอเนมสุรพงษ์
รับชิ้นไหมคะ
คุยปวดเพียงเสียงกันนี่
อุ้ยห้องกว้างดีจัง
แม่วะ
เอาอย่าง
ยังกันฟูหวันหัวบ่
แม่ แซ่บตก
แม่เสียงลงเร็ว
เลขบัญชีมา
เดี๋ยวเดี๋ยว
กรุงเทพก็ดีอยู่ดอกแต่ว่ามันก็รถติดอยู่ แต่ว่าเอามันมาล่ะ
เหมือนว่า
เช็ดกล่องในพ่อท่านว่ากล่องมั่วเตี๋ย
พี เค กับสาวเกาหลีคืออะไรนี่คืออะไรนี่
นี่กระเป๋ามา
อะไร
พี เคแปลว่าอะไรไม่รู้จักเลย
พี่คือคือแบบว่า
อ๋อ
ของชาติแบตของ
ขึ้นไลฟ์คู่กัน
ดึงมันพวกนี้มากแม่ ไข่บ้างป่านนั้นพี่น้อง
ก็วายุไง เขาบอกก็
โอ้เอาก็บอกกล้องขึ้นนี่เตี๋ย
เออ เออมันว่ากันอะไร
เอาตามกันยื้อพี่น้อง
ฮะ
ตามกันยื้อ
แต่ว่าอย่าง
ตามยือ
ตามกันยื้อคือเอาแบบตามมันใดอะล่ะเอาซ้ำมันใดอะล่ะ
กรุงเทพรถ
ตามกันยืน
รถติดอากาศไม่ดี
บอกว่าปัญหาถามเรื่องอันนั้นเรื่องลูกเขาเรียกว่าเขาเรียกว่าอะไรส่วนบ้านนี่แหละว่า คุยกันแล้วคุยกันรู้เรื่องแล้ว บริมีอย่างทะเลาะบอกอย่างเราบริเทียงอย่างกันดอก กับแต่ตัวนี้เอาเลย
แม่จ้า
คอยหอยเวลาหอยเวลาก็สิหอยเวลาก็จะไปเยี่ยมลูกคอย ฮ่า
มาไทยบ่ คือตอนมามา
พี เอ็ม สองจุดห้า
ฉันกินกับมาแล้วแต่เขาจะเอา
มาไทยมา
กล้องเป็น
เป็นเทาๆวะสันดี
แม่หนาวเท่าดิ
ก็ได้มาทีบอก
เรามีจอแหม
ไม่เกี่ยวกับกล้องหรอก
หายัง มันเป็นน้ำอันนี้ไหมมันเป็นจีป่าไหมห้องไหม
หอยนางรมค่ะ
อ๋อดีท็อกเหรอ
ดีดอก
ไฟเบอร์เหรอ ไม่บอกเดี๋ยวบอลเนี่ย มันยังคำหามอยู่ ใช่มันหามดูแลก็ได้เป็นก็ได้เป็นเกือกซะ เสียไม่หกปิดปิดปิดบ้องหรอบัง
อย่างไง
ชิเดเชิญอายมาขึ้นไปที่นี่เอฟซีขอขอมาแห้ง ที่เกิดยังขึ้นก็แล้วแต่ กินกัน
หาเมียใหม่ค่ะอย่าพึ่งเธอ อ๋อปิดแล้วเขาบอกว่าปิดแล้วนะ เอฟซี
หรือว่าเขาเลี่ยงกันหรือเปล่าอันนั้นนะ
ที่เขาออกที่เขาอ่านมันบอกอืม
ปิดวงแล้ว
ปิดเมื่อไหร่คือประเด็นข่าวอย่างข้าวอย่าง
หรือว่าปิดแตะมืออะไรสดมือ
เขาปิดเลยเขาปิดไปเลยบอลเปิดบอล
อันนั้นมันเลี้ยงหรือเปล่า
เนี่ยในมือเรียง
โตเกียวเลี้ยงวันไหนคะ
ปิดวงกันเหรอ <laughs> ปิดค่ายไปเลยไหม เลี้ยงปิดค่าย
เลี้ยงทุกวันมาดู
อืม
ที่เป็นสิ
<laughs>